กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้เราจะมาดูคลิปกันเลย บ้านไผ่ เต้ย เต้ย เอ้าไผ่เป็นไรอ่ะ ไผ่เป็นไรอ๋อฉันแกล้งอ่ะเออฉันแกล้งก็ได้นะนะครับผมซึ่งก็ใช่แน่นอนนะ เอ้าแล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกันด้วย ไม่ใช่ตรงประเด็นไม่ใช่แค่ประเด็นคือจองจดหมายเนี่ยเขาบอกว่าให้มาให้มาให้ผมด้วยให้ไผ่มาเข้าร่วมด้วยซึ่งก็อย่าให้แกล้งกับเต้ยนะแต่ว่าต้องหาเต้ยก่อนนะบิ๊ก หยุดก่อนนะบิ๊กอยู่นู่นเดี๋ยวนี้เลย ฉันแกล้งกันนะ เต้ย เต้ย เต้ยอยู่ไหมเต้ย เออไผ่เป็นไรอ่ะ ฉันเป็นไข้ ฉันเป็นหวัดอ่ะฉันฝนตกอยู่อ่ะฝนตกอยู่แล้วก็เลยไข้หวัด มันก็ปวดหัวมากเลยนะแล้วก็เลย อยากให้ฝาก อะไรแทนนะ คือตอนนี้เนี่ยเราต้องให้เข้าร่วมพิธีกรรม งานงานแต่งละมั้งก็น่าจะใช่ไม่รู้ยังไม่รู้ว่างานแต่งอะไรนะแต่ว่าก็น่าจะใช่แน่นอนนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นเข้าร่วมในในเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนายแกล้งหรือเปล่า ไม่ได้แกล้งอ่ะฉันเป็นหวัดเหมือนกันนั่นแหละนะนะเต้ยฉันรู้นะเฮ้ยเดี๋ยว สัญญาก่อน ฉีดแอลกอฮอล์หรือยังไม่ไม่นั้นไข้หวัดแม่งแดกแน่นอน นะติดแน่แน่นอน ให้สองเนี่ยให้โอเคได้ ฉีดวัคซีนยังเนี่ย ก็ได้อย่างนั้นเนี่ยเออใช่แน่นอน แล้วก็ล้างมือแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เลยนะใช่เหรอ จะใช่ดิจะเอาจริงๆนะก็เหมือนกันนั่นแหละนะแต่ว่า โอเค ไปก่อนละ โอเค รอด้วยนะ ไปงานด้วย โอเคฉันแกล้ง ฉันแกล้งไปไปงานที่มันผิดนิดหน่อยนะ คืออยากไปเส้นทางที่มันผิดผิดนะ ขอให้กำลังใจให้เต้ยกับบิ๊กเนี่ยให้กำลังใจด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ลองมาดูกันเลยนะ มามันจะดีใจขนาดไหนก็ โอเคตอนนี้เนี่ยรถสดไปไหมเนี่ยจุดศูนย์เลย อะไรเนี่ยมันโคตรเท่มากเลยมีรองเท้าด้วยโอ้มันก็โคตรตรงประเด็นนะเนี่ยคือ เราเป็นชุดสูทแล้วแหละนะแต่ว่าเราจะไปงานใช่เราจะไปงานกันนั่นแหละนะบิ๊กฉันรู้นะนะว่าไปงานแบบไปไปงานถูกเปล่าใช่ ไปงานถูกนะโอ้นี่ไง Range Rover โอเคครับนั่นเป็นจมนะครับผมนะครับผมก็คือต้องไปนะครับผมซึ่งก็นี่ เชิญโอเคเชิญครับผม โอ้ปิดกล้องเดี๋ยวนี้นะครับผมโอ้ขอโทษทีครับขอโทษที โอเค วันนี้เราจะไปกันดีกว่าวันนี้เราจะไปกันเถอะ โอเคงานนี้เป็นงานอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นบ้านหลังเนี้ยแต่ไม่มีรถหรูนะมันแปลกๆนิดนึง ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ผู้จัดงาน หายไปไหนหมดไหมเนี่ย น่าจะหายหมดแล้วมั้งเนี่ย เอ๊ะลองดูดิ เออเฮ้ยใครอะอ๋อ ว่าไงครับว่าไง ว่าไงครับงานอะไรครับอ๋อเป็นงานวันเกิดของลูกสาวอะ ถ้าเอาจริงๆเนี่ยก็ไม่รู้นะเหมือนกันนั่นแหละนะ คืออยากไปงานไหม อืม โอเคอยากไปงานไหมครับผมก็คือไปงานง่ายๆนะผม ไม่ ไปไปก่อน ไม่ใช่งานเนี่ยบิ๊กน่าจะใช่นะว่าผิด ผิดบริเวณหรือเปล่าก็ไม่รู้ดิน่าจะเอาจริงๆนะผมนั่นเนี่ย นั่นแหละตรงนี้แหละ น่าจะใช่ หลังใหญ่ด้วยโอ้สวยมากเลยสวยใช่ไหมล่ะบิ๊กมาสวยนะเนี่ย สวยโคตรๆเลยแต่มีงานอะไร มีงานอะไรไหมถ้ามีงานผิดๆเนี่ยมันน่าจะใช่ นี่ไงแอตตันมาติน โอ้ไม่ใช่งานแน่ๆหวังว่าผิดงานแล้วล่ะ น่าจะใช่แน่ๆนอน เป็นงานแต่งมั้งเออ งงจะเป็กเลยใช่งงเลยแบบบิ๊ก คงเชิงเลยนะบิ๊กก็ยังยังงงว่าเราจะกลับไปรถเลย โอเคขอเย็บเลยครับขอเย็บเลยครับโอเคครับผมครับไปละ โอเคไปไปไปเลย ทำไมไม่เป็นงานอย่างนี้มันไม่ใช่งานเหรอก็คือยังงงเลยทำไมเส้นทางมันผิดเพี้ยนจัง แล้วงานมันทำไมมันมันมันเป็นแบบนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันมันไม่มีเหตุอะไรเลย มันหลอกเราหรือเปล่าหรือว่าบิให้ไผ่แกล้งเปล่า อืมหวังว่าไม่เทงงานแล้วล่ะบิ๊กหวัง อืมก็ใช่ไม่รู้ดิ มันไม่ใช่งาน เอาจริงๆมันไม่ใช่งานแบบจริงๆจังๆเนี่ย ใช่เลยบิ๊ก โอเคทำไมไม่ไม่ใช่งานน่ะ ไปผิดทางครับผมผิดทางเหรอ แล้วไปเส้นทางเนี่ยนะ แล้วบ้านแล้วเจอบ้านในอีเวนต์ไม่เล่า อ่ะฉันรู้นี่นะทำไมบ้านทำไมไม่มีอ่ะใช่รู้นะนะก็เลยยังไม่รู้เลยว่าทำไมอยู่ไหน เออถ้าถ้าเอาจริงๆเนี่ยต้องตรงประเด็นได้แน่นอนว่าขับตรงๆไปและอย่าให้พูดด้วยนะว่าทำไมทำไมเส้นทางมันผิดเพี้ยนขนาดนั้น นี่ไงรถเบนซ์ โอเคนะบิ๊กน่าจะ หวังว่าน่าจะใช่นี่แน่นอนนะลองไปดูกันเลยดีกว่านะ ไปดูเลย โอเค น่าจะใช่งานนะโอเคมาไงแล้วคุณครับ พิธีงานแต่งงานครับผมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกผมมาเองครับผมผมมากับบิ๊กนะครับผมบิ๊กไม่ใช่มากับไผ่ที่มาไปแทนกับ เต้ยนะเออเดี๋ยวนะไม่เอานะเออข่าว บิ๊กเราต้อง เราต้องทำกันเอ้ยไม่เอาหน้าไม่เอาอ๋อเขาต้องมาดีดีโอเคขอแต่งงานนะครับผมชิบหายแล้ว ไม่มันมันไม่ใช่งานแต่งงานครับผมมันมาผมงานร่วมงานเองไม่ใช่ลองดูลองดูลองดูนะปิ๊กลองดู ลองดูลองดู ลองดูลองดูลองดู <laughs> โอ้โห เฮ้ยวันนี้มันดีจริงๆ ไปเย่ไปเลยโอ้นี่ไงชงนี่ไง อืมอร่อยมากๆแซ่บอีหลีเลยเราไปดีกว่า นะไม่ใช่หอมมันมันจุบกันโอ้โหอะไรวะเนี่ยกูไปผิดทางหรือเปล่าวะเนี่ยไปงานผิดหรือเปล่าไม่รู้เลยดิใช่มันไปงานแล้วนะนานแล้วนะตอนเนี้ยไม่รู้ดิ ซึ่งอาจใช่นอนนะ ผิดปกติแล้วล่ะซึ่งส่วนผู้ขับเนี่ยแม่งอะไรไม่รู้มามั่วซั่วหมดเลยเนี่ยฮะทำไมมามั่วซั่วนะบิ๊ก เออผมก็ไม่รู้นะนะ น่าจะใช่แน่นอนนะมาเป็นงานที่เด็ดนะจะใช่ นี่ไงงานเลี้ยงที่มันดีที่สุดงานเลี้ยงอันนี้นั่นแหละนะ โอ้ จี พี เอส ไปผิดทางก็น่าจะใช่นะน่าจะเป็น จี พี เอส ผิดทางแน่นอน ถ้าจะเอาจริงๆนะแล้วมันก็มันก็ยังไม่รู้นะเออเดี๋ยว เออ งานเละ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้อยากกระเทิบทำไมวะฮะ ขับรถชนมันไปตูเลยไง หน้าไม่หัวร้อนตีแน่โอ้โอ้โหกล้องบิ๊กเนี่ยพังแล้วมั้งเนี่ยโอ้โห ไปละ สภาพเละ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
But I love it.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. All the misery was necessary when we're deep in love. This I know, girl, girl, I know. She told me don't.
Three, two, one, go! Three, two, one, go!